สวนก้าวเคียงตะวันค่ะ วันนี้วันที่ 16 มิถุนายน 2565 ค่ะ
กำลังจะไปสวนจ้า โชเฟอร์ของเรา ชมสวนบ้านหนองจาน
ทางเข้าสวนจะผ่านคลองอีสานเขียวนะคะ ซึ่งเป็นคลองชลประทานที่ตัดผ่านบ้านหนองจาน เป็นเส้นทางเล็กๆ จากถนนใหญ่เข้ามานะคะ ซึ่งจะผ่านสวนลุงคองที่อยู่ด้านหน้า สวนเราเนี่ยจะเข้าทางเดียวกับสวนลุงคองนะคะ สวนลุงคองทำเกษตรผสมผสาน มีเลี้ยงสัตว์ ปลูกไผ่ และเลี้ยงวัวค่ะ
นี่จะเป็นทางเข้าสวนเรา
ถึงแล้วค่ะ สวนของเรา
โอ้นี่จ้ะ มะม่วงหาวมะนาวโห
ต้นนี้ปลูกไว้เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็มีลูกดกเลย
มีต้นอินทผลัมนำด้วยจ้ะ แต่ว่าบ่เคยเป็นหน่วย
Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะ ตะวันอยู่ที่สวนเคียงตะวันแล้วนะคะ ณ เวลานี้ประมาณ 7:28 น.ค่ะ อากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักมาก แล้วก็วันนี้อากาศก็เย็นลงนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 26 องศานะคะ ตะวันมาเดินดูสวนค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะตัดต้นไม้
เจ้ายังยางตามแต่หยานี่เด้อนั่นบาดเจ็บ
นี่จะเป็นทางทิศตะวันออกของสวนนะคะ บรรยากาศตอนเช้า หญ้าเจ้าชู้เยอะมากๆเลยค่ะที่สวนนี้ หวังว่าแมคโครไถกลบแล้วมันอาจจะหายไปไม่งอกขึ้นมาใหม่เนาะวันนี้มาดูสวนนะคะ ก่อนที่จะมีการขุดสระเตรียมตัดต้นไม้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 17 เนี่ยแมคโครก็จะมาลงเริ่มที่จะขุดค่ะ ไม้ก็ไม่ค่อยมีอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นสะเดาไผ่มะม่วง มุมนี้ต้นไผ่ส่วนใหญ่กอไผ่เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ขอบอยู่แล้ว เราก็จะยังไม่ออก แต่วันนี้เราจะมาเอาต้นมะม่วงออกนะคะ ต้นนี้มันยังเล็กอยู่ เราอาจจะใช้แมคโครเขาย้ายให้ได้ ก็จะเก็บไว้ก่อน มะม่วงมี 1 2 3 4 4 ต้นแล้วก็ 5 ต้นนี้ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21โอ้ประมาณ 25 ค่ะ นับไปนับมาก็ได้เยอะอยู่ นึกว่าจะประมาณ 7-8 ต้น ต้นนี้นะคะ มันน่าจะเป็นต้นมะม่วงป่า ซึ่งมันไม่เคยที่จะเป็นลูกเลย แต่ตะวันรู้สึกว่ามันสวยดี เก็บไว้ก่อน พอมันสวยแล้วใบมันก็สวย
กล่อง สีทอง
โอ้มะม่วงเข้ากระเทาหมดแล้วเหรอวะหญ้าเจ้าชู้เยอะมากเลยพี่น้อง นี่ดอกสีม่วงๆน่ารักนะ แต่ว่าไอ้หญ้าเจ้าชู้เนี่ย คือรวงมันก็ดูน่ารักดีแหละ แต่โอ้โหปักเจ็บมาก ขนาดเราใส่บูทอย่างนี้นะ นี่ดูชุดเราก่อน ขนาดเราใส่บูทมันยังทิ่มเข้าไปในบูทได้ พี่น้องดูสิคะ ย่างระวังแล้วมันก็ยังติด เบิงตูหน้า เบิงดูน่ะ เจ็บคือยังนี่ปะเนี่ย ค่อยจะออกง่ายๆนะ ต้องใช้ถุงมือแบบมีกาวเนี่ย เจ็บ วันนี้จะไปโคราช วันนี้จะเข้าเมืองนะคะ แล้วก็จะไปเอาต้นไม้ จะไปเอาหญ้าแฝก เพื่อมาเตรียมว่าพรุ่งนี้ แมคโครก็จะเข้าแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นก็จะแวะมาดูว่าเขาตัดต้นไม้เป็นยังไงบ้าง เขาเหลือไว้ให้เราบ้างไหม เพราะบอกเขาว่าเหลือไว้ต้น2ต้น เพื่อที่จะได้เป็นร่มเงานะคะ แล้วก็เผื่อจะได้กินลูกกินอะไรมันด้วย ก็ต้นมะม่วงป่าอาจจะแบบเอากิ่งมาเสียบอะไร เป็นมะม่วงต้นเดียวมีแบบ เป็นมะม่วงแฟนซีมี 7,000 อะไรอย่างเงี้ยคิดไว้ มีหมดบ่นั่น โอ้มีหมดน้ำ มีหมดน้ำพี่น้อง คนตัดก็บอกมีหมดน้ำ หมดกัดน้ำ บายบายต้นมะม่วง เขามาตามตัดแล้วค่ะ
เสียงลงเลื่อยโคตรปวดหัวใจอ่ะ
ทีมงาน <laughs> ทีมงานจ้ะทีมงาน
ทีมงานที่นั่งรอนอกจากเป็นกำลังใจแล้ว ก็ยังช่วยกันแหย่ไข่มดแดงไปด้วย เพราะว่าที่ต้นมะม่วงเนี่ยมีมดแดงเยอะมากๆเลยค่ะ
จ้าลงแล้ว
เฮ็ดบ้านน้ำบ่
ว่าท่านได้มาอยู่กันยังก็หลายหลังอยู่พุ่นกับพ่อแห้งแล้วแม่นบ่
เวลามาสวนเขาก็พักเล่น
โอ้ยเสื่อนนั่นเขาธรรมดามา
เขามาตั้งอะนะตั้งเลยสำบายบ่ได้ไปสร้างยาก
เจ้าของว่าอื่นแต่ว่าอยากเอาไม้อันเฮียนเก่า น่ะไม่เห็นเอาแค่นั้นเหรอเอาเท่าที่นี่ หนูไม่มีงบจ้า
ว่าแล้วก็ไป ไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโหไปแช่อิ่มกันดีกว่าค่ะ ระหว่างที่เก็บอยู่ก็มีลูกวัว2ตัวแม่ลูกมาเล็มหญ้าอยู่ข้างๆ น่ารักมากเลยอ่ะ ไปรับต้นไม้ก่อนนะคะ
วันนี้ไป รับต้นไม้ค่ะที่ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้
ติดต่อขอรับได้ฟรีนะคะล่วงหน้า มีพันไม้มากมายหลายชนิดให้เลือกค่ะ
ที่เห็นนี่คือขนุน แล้วก็ตรงนี้ประมาณแบบโอ้โหเยอะแยะมาก แล้วก็แวะรับหญ้าแฝกด้วย
และก็มีพันธุ์ต้นไม้อีกหลายชนิดที่เราซื้อเพิ่มมาด้วยนะคะ รับต้นไม้เสร็จกว่าที่จะกลับถึงบ้านก็มืดค่ำพอดี ตะวันตกดินแล้ว คงมองอะไรไม่เห็นไว้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ตะวันจะมาอัปเดตแต่เช้าเลย ฝากกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตะวันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ